ข้าวผัดหมู บรรยากาศกลางคืน ภาพจะมัวๆนะ เพราะเป็นแสงนีออน ก็ให้ด้วยครับ เนี่ยตื่นมาตี 1 ตี 2 มาผัดข้าว มาทำกาแฟ มาทำกับข้าวกล่องนะครับ ไอ้ทำข้าวผัดครับ ทำอย่างละ 10 กล่องนะครับ ขอให้สางจะจางหายไป รู้แน่แก่ใจ ใครเขาเป็น รักนรกเทพแสนไกล หนุ่มยโสเป็นกุ๊กเองนะครับผม อาหารอร่อยมาก ลูกค้าติดเยอะ ทำอาหารหลายอย่าง วันละ 10 กว่าอย่าง อันนี้เป็นข้าวผัด ใส่ข้าวผัด ใส่เยอะ นัวเยอะ ดูน้ำตาล ยิ่งลืมใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลนะ
ฮะ
น้ำตาล
คือผัดหน่อยแท้
นี่น้ำตาล
เอาใส่อีกแน่ ข้าวนั่น
มีพนักงานมาช่วยสองสามคน พนักงานพาร์ทไทม์
คือบ่ใส่อีกแน่ข้าว ข่อยกาหัวเนื้อหมูเนื้อหยังกินอยู่เด้
น้ำตาล
เฮ็ดบ่ก็คือเฮ็ดปู
เยอะไปก่อน ข้าวไม่พอหรอก
อีกนิดเดียว พอ
พนักงานบอกข้าวน้อยไป เดี๋ยวเข้าไปอีก ที่รักและรักประเทศแสนชัง หลงมาหลงที่เจ้าแสนดี รักนะรักเพราะเธออย่างนี้ ผู้ใคร อันนี้คือขั้นตอนการทำ ข้าวกล่องเป็นข้าวผัดข้าวผัดหมูนะ เราจะทิ้ง ให้แห้งๆหน่อยหนึ่งถึงน่ากิน ชิมได้ชิมได้ ดูซิไม่นัวเลยอ่ะ เราใส่รสดีหน่อย เรียบร้อยครับ ผัดสมุน เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ข้าวผัดหมู